สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวน้ำตกเลยหง่า อยู่ในตำบลเลยวังไสนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องใหญ่ช่องหนึ่งพี่น้องเนาะ
ยังยังยังใจเย็น <laughs> เฝ้าแท้
ยังเหรอ
<laughs> ตอนนี้เราสิเดินทางไปที่จังหวัดชลบุรีครับแต่ว่าเฮาสิไป เฮาเห็นพอดี ห่วยคือออกซากก็โมแท้ผู้นี้ก็ได้ ทำอะไรอยู่
คุยธุระแป๊บนึง
ฮะทะลุ ว่าพี่น้อง พอดีเห็นมัน แต่ที่จริงอะมันงามตลอดทางครับแต่ว่าบางนี้มันเป็นจุดชมวิวผมก็เลยสิมาเบิ่งซะเด จุดชมวิวน้ำตกเลยหงาครับพี่น้องครับอยู่ไสเนาะ อู้พี่น้องบรรยากาศนะ อำเภอภูหลวง
ไหนว่าชมอะไรอ่ะ ไหน ไหนน้ำตกอยู่ไหน
<laughs> มี มี มี
เห็นแต่ต้นไม้น้ำตกไหน
<laughs> ไม่ไงก็ชมวิวด้วยไงประเด็นน่ะ อ๋อนู่นไงนู่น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  อู้ ก็อยู่ไกล <laughs> พูดไกลๆพูดนะพ่อ พูดดี พี่น้องเห็นปะ พูด นั่นละ ขาวๆเนี่ยเห็นปะ อ๋อคือบ่โฟกัสวะ นั่นแหละครับพี่น้องตามนั่น คืออยู่ไกลแต่ว่า <laughs> พี่ป๊อกเห็นน้ำตกไหมพี่ เห็นน้ำตกไหม
ไหน
<laughs> พูดดีพูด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  พูด
ไม่เอาก็ได้
โอ้
แม่น
โอ้ชมวิวเนอะ พี่น้อง
<laughs> ก็อยู่ไกล อยู่ไกล พูด
โอ้เดินน้ำตกอยู่บนเด้อ
เออดูเด้อ ขาวๆมันละละพี่น้องจุดๆหน่อยๆขาวๆเลย แต่ว่าไม่ไม่แต่วิวมันสวยจริงนะ นี่ฮะต้องมาเบิ่งมุมนี้ ต้องมาเบิ่งมุมนี้พี่น้องครับ โอ้พี่น้องต้นสน ลูกสนไหมพี่น้อง ฮาร์ด ไม่ค่อยเห็นนี่ลูกสนไหม เอามันคือบ่โฟกัส อืมพี่น้อง ลูกสนโอ้ ที่นี่จังหวัดเลยครับ โอ้ทางล่างบุกเดือไหม ต้นไม้ป่า โอ้น้ำตกไหม ป๊าดคืออยู่ไกล <laughs> ตั้งสองกล่องมึงนี่ดิ เดินทางไกลเข้ามานี่ครับ
ทำไมตาออกอะไรเงี้ยจะลงเฟซวันนี้
ไกลเลยเลยชลบุรี
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
หนูก็เลยบอกเอ้าก็ไม่ไม่ถ่ายหนูก็ไม่เอา
นึกว่า นึกว่าจะเห็นน้ำตกชัดๆเลย
ไหนน้ำตก
เอาพี่ยังไม่เห็นเหรอเอาเห็นเอา
ชัดเลย
ถ้าเห็นเอา
ชัดมาก
เออนี่ตรงนี้ชัดมากเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรชัด นี่พ่อแม่นี่ครับผมอยากจะบอกว่าพ่อจุ๋ยเพิ่น อันนี้เด้อ
ไม่มีสัญญาณอ่ะ
พี่ เอามาเล่นกันว่าพี่ป๊อกจะเห็นน้ำตกไหม พี่ป๊อก เห็นน้ำตกไหม
ไม่เห็น
เอาดีๆมายืนตรงนี้นี่ยืนตรงนี้
อ๋อเห็นแล้วนู่น
<laughs> ไม่ใช่ละ พี่อย่าพูดอะไรถึงแม่หน่อย
แม่ขอแอบส่องสาวแล้วค่ะแม่
ไม่ได้ส่องกันดูเลยอะไร
ไม่ได้แอบค่ะดูตรงๆเลยดูดู
นี่ละรูปนี้ทำหน้าปก ฮะ
สบายดีพี่น้องต่างประเทศ
ไม่ใช่
สบายดีลาวอะไรเป็นยัง
เอ้ารถเราตัวไหนเออรถเรา ก็นั่นวิโก้วิโก้เรา พวงมาลัยใช่ด้วยนะประเด็น
ประเด็นคือหิวข้าว
<laughs> หิวเข่า พี่ป๊อกอิ่มยังนี่
มีข้าว
ไม่ประเด็นคือทำจุดชมวิว เพิ่น พี่น้องครับผมอยากสิบอกว่าเพิ่นคือเฮ็ดจุดชมวิวอยู่ไกลใช่เด้ ผมซูมสุดแล้วยังบ่เห็นอยู่แม่น้ำตกไหม ใช่ล่ะเสียแล้วโอ้ย พูน ปาดไก่แท้ บ่ไอ้ผมอ่ะตอนแรกว่าว่าแต่สิอยู่ไกลๆหม้องนี้ซะเด้ แต่ว่ามันบ่แม่นครับพี่น้องครับ ไกลคัก แต่ว่ามันก็งามเด้พี่น้อง เดินยังเดินไปฝั่ง แปลกๆนะอยู่ที่เลย
จะย่างหรือเดินเอาสักอย่าง
ฮะ
จะย่างหรือเดินเอาสักอย่างอ๋อจะแลนหรือวิ่ง
อันอันเดียวกัน ไม่ <laughs> แลนที่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งพี่รู้จักแลนไหม สัตว์ตระกูลเดียวกับตัวเงินตัวทองแต่ไม่ใช่
รู้จักแต่ตะกรวด
<laughs> กะตระกูลเดียวกัน
อืม พ่อเคยมีคนบอกว่าพี่หน้าพี่คล้ายตะกรวด
<laughs> โอ้เนี่ยที่เคยสงสัยนะว่าทำไมจังหวัดเลยเขาขายลอตเตอรี่เยอะจัง
อ่า
มันเป็นศูนย์ผลิตเลย
เขาเอาไว้ให้ ให้หมาถามหรือเปล่า
เอา
น้อง
อะไรครับ
ผมสิบอกหนึ่งให้ฟังได้
ว่า
ค่ะ
มือนั่นไปบนหนึ่งไฟกันหนี้ของกระจอนป้องป้อง
อืม
เมื่อคืนนี่ลอตเตอรี่หนีลอตเตอรี่ขึ้นมาเทิงเขาพี่น้อง
ยัง
ก็ยังมึง
พ่อเป็นอย่างจังหวัดเลยเขาเจ้าคือขายลอตเตอรี่หลายแท้ มันเป็นหม่องมันบอกนี่เลย
แม่น
น่าจะเป็นที่
บางคนเขาก็มารับอยู่เลยนะ
อืม
รางวัลที่หนึ่งเยอะ
ฮะ
รางวัลที่หนึ่ง
ลืมถามตอนนั้นเคยมีคลิปที่เลยอยู่
ใช่ไหมเนี่ยไปถามเขาก็ได้เดี๋ยวไปถาม
เคยเคยมีกิ๊กเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
<laughs>
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะจริง
จริง จริง
จริงนั่น
จริง
<laughs> แล้วไปปกปิดด้วยนะ
เห็นไหมเห็นไหมเดามั่วเดาอะไรก็ถูกเพราะว่ามันเยอะ
<laughs> มีทุกที่จริง
เยอะนะคะทุกคน
ยอมรับครับไม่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 โกหก
นี่ลูกสนพี่ผมเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นลูกสน
ไม่สนได้ไหม
แล้วแต่พี่ <laughs> ดู มันยังไม่จบคลิปเลย
โอ้ยก็ ร้อนแล้วอ่ะ
เอา อาจจะจบคลิปมาถ่ายถือให้หน่อย
เอา
ไม่ไม่ไม่ออกมา
โอ้ยฉันเข้ารถแล้ว
แป๊บเดียว เร็วๆ
ห่วย
อาจจะจบคลิปไหม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต เดินทางต่อก่อนปลายทางของเราวันนี้อยู่ที่จังหวัด ชลบุรี
ชีบุรน
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ตำบล
อันนี้จังหวัดอะไรจังหวัดเลย
ตอนนี้อยู่เลยนะครับตอนนี้
ทำไมทำไมไม่เหมือนคนเลยอ่ะ
เพราะผมคนศรีเกตครับ
อ๋อ
นี่ เดี๋ยวจะเดินทางต่อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
หนทางจะอีกไกลตอนนี้เขาปักหมุดอยู่ที่จังหวัดสระบุรี
จ้ะ
ห่างจากนี่ประมาณสามร้อยกว่ากิโล
อืม
เขาสิเดินทางกันต่อนะครับแล้วเขาสิมาลุ้นว่าเขาสิฮอดจังหวัดสระบุรี
อืม
จักโมง
อืม
แล้วก็พี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคนขับ
ไม่หรอกแค่
แล้วตอนนี้แดดออกแล้วเฮากับสิเดินทางโอเคคลิปนี้ไว้สนิทก่อนครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 งเพื่อจะติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพล
กระดิ่งเลยนะ
OFFICIAL ติ้ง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 
กระดิ่งกระดิ่งไม่ใช่ดังกริ๊งกริ๊งเหรอ
<laughs> อย่า ติ้ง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 เอา
มันเออไปแล้ว
โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้ามันแปดนาทียัง โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ